โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันตอนกลางคืน ไม่ต้องตกใจนี่ไม่ใช่เทปนะฮะอันนี้ไม่ใช่เป็น premium live นะครับ Premiere Live ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นไลฟ์สดจริงๆนะครับทุกคนอย่าตกใจว่าเฮ้ยวันนี้ทำไม อาร์ พี เอ็ม มาส่งงานมืดจังนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่สี่ทุ่มครึ่งนะครับและและเป็นเวลาที่ ผมบอกลูกค้าว่ารถผมต้องเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นคันที่มาเคลือบแก้ววันนี้นะครับส่งเมื่อเช้าเสร็จเมื่อกี้นะครับกับรถคันนี้ผมสัญญากับลูกค้าไว้แล้วว่าผมจะต้องส่งรถให้ได้นะฮะแต่ด้วยอุปสรรคของวันนี้อาจจะมีฝนที่ ที่คลองหลวงตกทั้งคืนเลยแต่ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับแต่ห้องอบเราอยู่ด้านนอกห้องอบเราอยู่ด้านนอกเนี่ยแต่ว่า ห้องเนี้ยก็สามารถอบได้โดยมีเครื่องอบเคลื่อนที่นะครับซึ่งเราอบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในช่วงของการอบเนี่ยผมบอกเลยวันนี้ผมมีมีธุระมาแต่ก็ยังกลับมา ส่งงานส่งความสวยงามให้กับรถนะครับทุกๆคนเลยสวัสดีครับคุณหน่อยไฟติ้งนะฮะสำหรับรถของคุณหน่อยนะครับก็ได้อยู่ในที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมารับรถวันไหนก็มารับแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจ RPM Auto Detailing นะวันนี้คุณหน่อยก็ เจ้าของรถ บี เอ็ม กับรถกระบะนะครับตอนนี้รถอยู่ในความปลอดภัยแล้วคุณหน่อยมาก็อาจจะหาไม่เจอนะครับผมซ่อนไว้อย่างมิดชิดแน่นอนนะครับพี่เล็กก็มาดูนะฮะตอนนี้นะ ข้างหลังผมนะ เป็นรถที่เสร็จเรียบร้อยแล้วกับรถ Civic FE สีขาวสีขาวมุกคันนี้นะเป็นสีที่จะบอกว่าเป็นสียอดนิยมของช่วงนี้มากๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้ที่เข้ามาเคลือบแก้วที่ร้านเราเนี่ยมีแต่สีขาวนะครับไม่อยากพูดท่านทำเพลงทำเพลงนานๆนะฮะเราขอดูงานกันชัดๆด้วยกล้องหลังเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับนี่ครับรถ Honda Civic FE นะฮะผมขอส่งงานความสวยงามกันตอนกลางคืนเลยนะฮะ โอ้โห สวยจัดจริงๆตอนนี้เด็ดเน็ตดีๆนะฮะไม่มีกระตุกเลยนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้คนหลายคนเนี่ยอาจจะเที่ยวอยู่อาจจะพักผ่อนอยู่แต่ผมขอไลฟ์สดส่งงานนะครับเพราะว่าทำตามสัญญาอย่างที่ผมบอกกับท่านลูกค้าไว้ว่าวันนี้รถต้องสดต้องเสร็จนะครับคันนี้นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับตัวผิวข้างนอกเนี่ยสวยงามอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้อยู่ในไฟแสงอย่างนี้นะครับก็ยังสวยถ้าออกแดดก็จะสวยงามมากๆนะครับเนี่ย ตอนกลางคืนร้านผมจะเป็นเสียงอย่างเงี้ยมันจะเงียบมากจะมีรถซิ่งกลางคืนเลยนะครับนี่พามาดูข้างในนะฮะอย่างที่บอกนะครับหลังจากที่เราเคลือบภายในแล้วเนี่ยนะฮะ texture ยังคงเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ มองได้ไม่ไม่เห็นด้วยตาคือสัมผัสครับสัมผัสจะลื่นขึ้นสัมผัสตรงนี้นะครับจะทำให้ทำการทำความสะอาดง่ายขึ้นการสกปรกนั้นยากขึ้นอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับตอนนี้คันนี้ถูกอบทั้งหมดสองรอบนะครับรอบแรกข้างนอกรอบหลังข้างในเพราะว่าช่วงฝนตกเนี่ยเราเอาเครื่องอบมาอบในห้องนี้นะครับอันนี้โปรแกรม Mega Ceramic Pro จะมีความหนาที่ประมาณห้าสิบไมครอนท่านลูกค้าจะเป็นคนรู้เลยนะฮะว่ารถมีความแตกต่างจากเดิมแน่นอนหลังจากที่เราเคลือบแก้วเข้าไปดูในมุมของแสงแต่ละมุมเด็กคือจะบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นในมุมนี้ในเวลาที่มันมืดที่สุดนะครับกับแสงที่มันกระทบกับตัวรถเนี่ยมันจะเด่นชัดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในการตรวจงานก็ตามจะดูริ้วมุมลักยิ้มอะไรก็ตามรถทุกคันต้องส่งที่มือผมทุกคันผมจะต้องมาไลฟ์สดอย่างนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจสูงสุดนะครับกับท่านลูกค้าแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ผมไม่ปล่อยงานแม้กระทั่งเพียงเล็กน้อยนะครับให้ให้ระเคืองใจผมเลยนะครับไม่ใช่ระเคืองลูกค้านะคือถ้าไม่บอกลูกค้าลูกค้าก็ไม่รู้อันเนี้ยแต่ว่าเราอะรู้นะครับนี่สวยมากนะเห็นว่ามันดูดำเงาสวยงามมากเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็ทำทำความดูแลสะอาดง่ายแต่สำหรับผู้หญิงหรือว่าท่านที่ติดเขาเรียกว่า ครีมกันแดดนะครับก็จะต้องระวังนิดนึงถึงแม้ว่าจะโปรเทคไว้แล้วก็ตามแต่มันก็เปื้อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่เปื้อน จะต้องเอาผ้ามารองไว้นิดนึงนะครับอ่านี่ครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับคันนี้อบเต็มที่นะครับมีอย่างหนึ่งที่ผมทำให้ลูกค้าสำหรับคันนี้นะปกติเนี่ย Honda Civic เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสติกเกอร์เอ้ยมันมันจะเป็นแบบเงาดำใสมาอันนี้ผมแตะฟิล์มฟิล์มใสกันรอยให้นะครับผมมีฟิล์มใสเลยอยู่เล็กน้อยนะครับอันนี้เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับพอดีนั่งว่างๆก็เลยทำให้ลูกค้านะครับเป็นตัวฟิล์มใสนะเนี่ยฟิล์มใสให้เรียบร้อยแล้วนะ <coughs> ก็ Civic รุ่นนี้มาทำกับเราเยอะแล้วแล้วผมเห็นตรงนี้เป็นรอยง่ายก็เลยติดฟิล์มให้ถ้าลูกค้าจะสะดวกเอามาให้พรุ่งนี้ด้วยนะผมทำให้นะเฉพาะด้านนี้นะครับนี่ครับนี่ติดฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะไม่ได้ติดยากเป็นแป๊บเดียวนะครับโอเค ยังไม่จบนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ รถอีกหนึ่งคันที่เข้ามาทำงานวันนี้ก็คืองานของ Detailing นอกจากคันที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย Civic F F F E นะครับสีขาวนะจะมีอีกหนึ่งคันที่ผมก็ ทำงานเหมือนกันคันนี้ก็เป็นงานที่ทางลูกค้าไว้วางใจนะครับเป็นในส่วนของการทำ Detailing ของรถนะครับคันนี้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ Fortuner ด้านหลังผมเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีรอยมาพึบเลยนะฮะ อ่าเราพามาดูนิดนึงนี่ก็ส่งงานนะส่งงานให้ส่งงานให้ลูกค้าดูด้วยนะครับสำหรับรถของพี่ต้านะครับ รถปีไม่ต้องบอกนะครับ ดูโมเดลก็รู้ว่าเกินสิบปีแน่นอน แต่สภาพที่ท่านเห็นเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้จะมีรอยกุญแจขูดมาแต่ไม่ลึกนะ ไม่ลึกนะน้ำเย็นดำไม่ลึก เนี่ยตอนนี้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าสภาพอย่างนี้นะครับ เจ้าของรถอาจจะไม่ให้เข้าบ้าน เพราะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปมันขุ่นนะครับ ตอนนี้มันเงาขนาดนี้นะฮะ เกิดจากการทำ detailing หรือการขัดเคลือบสีของทางร้านนะครับ ไซส์นี้อยู่ที่เอ่อ หกพัน บาทนะครับ จากขุ่นๆมาสภาพนี้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สภาพสีด้วย สภาพสีคันนี้ที่จริงดีนะครับ แต่ท่านลูกค้าเนี่ยเอาไปจอดตากฝนตากแดดมาสีเกือบแห้งนะฮะ แต่ฟื้นฟูมาได้สภาพอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะ ตกใจครับคนทางบ้านได้นะครับ อาจจะเอ๊ลูกไปทำอะไรรถมาทำสีมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คันนี้สีเดิม สีที่มาจากเดิมอย่างเงี้ย แล้วก็มาขัดให้ได้เงาอย่างนี้จากที่อย่างที่บอกนะครับสำหรับมิกกี้เสกรถสวยนะครับ ค่าถึงมือมิกกี้แล้วนะครับ แล้วมิกกี้บอกว่าทำได้นะครับ ก็ ทำได้ทุกคันจริงๆ วันนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ยังส่งงานอยู่คนบ้าอะไรนะครับ อากาศที่ร้านเย็นมากนะครับ แล้วก็ผมขอส่งงานคันนี้กันแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีความสุขมากๆเลยทีเดียวกับได้ส่งงานรถลูกค้าตอนค่ำคืนอย่างนี้ เพราะว่าไม่มีใครมายุ่งนะฮะ ก็ทั้งแสงทั้งลูกค้าทั้งอะไรดีหมดนะครับ ก็วันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน กับรถที่ด้านหลังผม Civic FE นะฮะ มารับได้พรุ่งนี้เลยนะครับ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ